สวัสดีครับ ช่วงเนี้ยมันจะมีภารกิจที่แบบว่าให้เล่นด่าน Defense ต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยติดภารกิจช่วยนักวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขามีวิธีเล่นกันยังไงให้ผ่าน แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะผมเล่นสิบครั้งเนี่ย ผมผ่านแค่สามครั้งเอง เพราะว่าถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนี่ย คนอื่นเนี่ยมันจะมีเซตบ้าๆบอๆแปลกๆมา ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่ผ่าน ว่าเดี๋ยวเรามาดูเซตที่เล่นผ่านกันดีกว่า ว่าเขาเล่นกันยังไงโดยเซตที่ผมเล่นนะฮะก็จะมีป้อม missile โดรนแบบยิงปืน Orbital Laser แล้วก็ missile แบบใช้แล้วทิ้ง ส่วนคนอื่นจะเป็น ห้าร้อย กิโล bomb Grenade Launcher และป้อมตามถนัดครับผม โดยที่เห็นนี่นะฮะก็จะเป็นแบบว่าเริ่มการ set up แนวยิงนะครับผมเพื่อที่แบบว่าจะได้ครอบคลุม ยานขนส่งของมันที่กำลังจะมา ตอนนี้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายไปประจำตามจุดของตัวเองนะครับผมเรียกอาวุธลงมากันตูมตามไปหมดนะครับผมเพราะมันใกล้เวลาที่พวกนั้นจะมาแล้ว อ่ะมาแล้วครับผม ตอนนี้เวลายิงมาเนี่ยให้ยิงเขาที่ thruster นะครับผมนัดเดียวร่วงครับไม่ว่าเป็น recoilless หรือว่าเป็น rocket แบบใช้แล้วทิ้ง จะช่วยทำให้ unit ที่มันลงภาคพื้นดินแล้วเข้ามาหาเราเนี่ยน้อยลงมากมาก อย่าลืมนะ เป้าวงกลมอ่ะคือตรงที่กระสุนวิ่งไปจริง ส่วนจุดเนี่ยคือที่เราเล็ง ฉะนั้นเล็งตรงที่กระสุนวิ่งไปจริง โอกาสมาแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนๆเขากำลังไปกดปุ่มเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยวิ่งไปขึ้นยานหนีภัย ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเนี่ยขณะตอนนี้มันก็ยังมีลงมาเรื่อยๆอยู่ ภารกิจนี้มีความยากระดับเจ็ดนะครับผม เพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ยมันจะเริ่มวิ่งเข้ามาถึงตัวฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช้ missile เพื่อเคลียร์ยานขนส่งของพวกมันนะ ป่านนี้นี่คือมาเต็มนะครับ และสิ่งต่างๆที่ลืมไม่ได้ก็คือ เวลา cooldown เรียกอาวุธ ครบรอบของมันเนี่ยให้เรียกทันทีนะครับผมไม่งั้นคุณจะเสียโอกาสที่จะเรียกได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสเอาไว้ใช้กับพวก unit ที่เป็น armor ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเรียกไม่ทันเนี่ย จะไม่มียิงใช้ครับตอนนี้จะสังเกตได้เลยว่าไอ้พวกยานเนี่ยมันมาเป็นระลอกนะมันไม่ได้มาแบบปุ๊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 บฉะนั้นเนี่ยพอมีเวลาหายใจหายคอให้เซตทีมได้ครับสิ่งสำคัญที่สุดครับมีอะไรให้กด Q แจ้งครับผมเพื่อนจะได้เรียกอาวุธสนับสนุนต่างๆเนี่ยไปในทิศทางนั้นเพื่อชะลอหรือทำลายศัตรูได้ครับจะสังเกตได้ว่าเสียง command สั่งการเนี่ยขึ้นตลอด แจ้งว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรยังไง โอ้นักวิทย์นิ่งวิ่งหนีตายขึ้นยานกันรัวๆเลยนะครับ มาแล้วครับ dropship ครับรอบสองครับผมแล้วรอบสอง สูตรนี้ยังใช้ได้นะครับผมตราบใดที่แบบว่ายังมีเพื่อนช่วยแยกกันกันแนวเนี่ยอ่าแล้วตอนเนี้ยพอช่วงเวลาเนี้ยเราสามารถที่จะเรียกพวกป้อมอะไรต่างๆกลับมาได้แล้วเพราะ cooldown น่าจะนั่นแล้วใกล้แล้วครับจะเกินครึ่งทางแล้วครับผม ซึ่ง ณตอนนี้ผมว่าเรายังโอเคอยู่นะยังไม่มีเสียแนวอะไรอาจจะมีตายบ้างแต่ก็ cooldown ยังเหลือเยอะ ถ้าเจอพวก armor นะครับผมยานเกราะนะครับ Impact Grenade ครับ หนึ่งถึงสอง นัดพังทุกอันครับผมมาด้านหลังครับ ตูมครับ เรียบร้อยอ่ะยังมีคัน เยอะครับชักเยอะแล้ว เดี๋ยวดูที่เพื่อนเราจะเรียกอะไรมาไหม แต่ฟากนู้นเขาดูชิลมากเลยนะ เหมือนไม่ซีเรียสอะไรเลย น่าจะใกล้มาแล้ว ตู้มา ห้าร้อย กิโลบอมครับผม เคลียร์ได้ทุกอย่าง แนวนั้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ เพราะเขาน่าจะยังมีอีกหลายก๊อกเอาไปกันฟากนู้น เราก็ชิวๆไปครับ อาศัยบารมีเพื่อนไป นั่นไง ที่ผมเลือกใช้หุ่นยนต์ที่ยิงเป็นปืนกลนี่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสู้กับหุ่นยนต์ได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเลือกเป็นแบบตัวเลเซอร์มันเนี่ย มันยิงนานกว่าจะตายครับ แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่า caliber มันใหญ่ มันยิงแป๊บๆๆตายครับผม หรือบางทีเนี่ย มันช่วยเรียกความสนใจเราด้วยได้ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยมึงโดนอ้อมมาข้างหลังนะ หุ่นก็จะไปยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็จะหันกลับไปเพื่อยิงเสริมช่วยมันครับ ส่วน Impact Grenade นะครับ เขวี้ยงใส่ Walker นะครับ ไอ้ Walker เนี่ยมันไม่พังนะ ไอ้คนขับมันกระเด็นออกมา บางทีเนี่ย มันขับมาพร้อมกัน สามสี่ ตัวเนี่ย Impact Grenade ลูกเดียวตู้มเนี่ย มันหล่นหมดเลย สี่ห้า ตัว ฉะนั้นนี่ถ้ากะจังหวะดีๆนะครับ Impact Grenade อันเนี้ยใช้ได้หลายงานครับ เริ่มมีหลุดมาบ้างแล้ว ให้ได้ลุ้นกันบ้าง แต่ก็ยังโอเคยังรักษาแนวไว้ได้อยู่ครับผม แต่ข้อเสียของไอ้หุ่นตัวนี้ก็คือมันจะเติมกระสุนบ่อยครับ ฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่แบบว่ากระสุนเราหมดเนี่ยหรือจังหวะที่มันมาเติมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ศัตรูมันจะเข้าถึงเราได้ นิ้วนี่อย่าห่างปุ่ม วี นะครับ เราตัวบางมากโดนอะไรนิดเดียวก็ตาย โอ้คนเป็นงานนี่มันเป็นจริงนะครับ ยิงแป๊บเดียวร่วงครับผม อ่ะรุ่นกลางเริ่มมีหลุดมาบ้างแล้วอย่าลืมเรียกอาวุธอย่าลืมเรียกอาวุธนะครับผมโอเคเพื่อนของเรายังจัดการได้อยู่ครับผมบางทีเนี่ยพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีบั๊กบ้างนะในบางด่านเนี่ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรกับมันมากบางทีมันมันติดตรงทางเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเกิดว่าคุณไปเจอมันติดตรงทางไหนเนี่ยคุณอย่าไปเรียกมันที่ห้องนั้นอีกให้ไปใช้เรียกที่ห้องอื่นแทนซึ่งตอนนี้ผมว่าผู้พัฒนาเขารู้แล้วล่ะแต่เดี๋ยวคงกำลังหาทางแก้กันอยู่อ่าอีกไม่ถึงสิบคนแล้วอีกไม่ถึงสิบคนแล้วไปทางสดใสเพราะว่าเท่าที่ดูในนี้ตอนนี้แนวนี่ยังโล่งโจ้งอยู่ครับผมยังไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นนะ dropship อีกระลอกกำลังมาแล้วครับผมโอ้ตอนนี้อาวุธแล้วก็พวก skill เนี่ยรีเต็มหมดแล้วครับมาได้เลยครับผมไม่มีหวั่นแล้วครับตอนนี้กำลังเสริมที่เหลือเรียกได้ก็โอ้โหเหลือบานแบบสบายๆครับผมอีกดอกหนึ่งครับผมยังใช้ได้เสมอครับช่วง moment สำคัญมาแล้วนะครับผมเตรียมหนีนะครับแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะหนีไม่ยากนะครับเพราะว่ากองกำลังที่เหลือภาคพื้นดินของพวกมันน่าจะไม่มีแล้วครับผมและเพื่อนๆของเราก็มารู้งานครับเริ่มกลับมารวมตัวตรงกลางครับแต่ตอนนี้การตั้งแนวยิงจะเปลี่ยนไปนะครับผมตอนนี้แนวยิงอ่ะมันจะต้องขยับเข้ามาอยู่ตรงบริเวณจุดที่ยานจะลงจอดมารับเรานะครับผมซึ่งตอนนี้เห็นได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเริ่มเรียกอาวุธมาแล้วเพื่อว่ามาจะล้อมจุดนี้ไว้ครับ สิ่งที่คุณเห็นนะครับเป็น Orbital แบบ อี เอ็ม เอส นะครับผม ซึ่งเนี่ยมันจะอยู่ใน field ได้นานกว่า Orbital แบบที่ยิงออกจาก mortar นะครับผม ไอ้ตัวนี้ก็เป็น key ของเกมเหมือนกัน ก็คือเวลาเขวี้ยงไปที่จุดที่ศัตรูผ่านมาเนี่ยจะ slow ศัตรูได้ แล้วก็จะทำให้พวกทั้งป้อมปืนอัตโนมัติหรือว่าหน่วยของเราเองเนี่ยสามารถที่จะยิงจัดการมันได้ทันเวลาครับผม ห้าร้อยกิโลอีกหนึ่งลูกครับผม ตอนนี้ทุกคนก็พยายามแบบว่ามีอะไรก็งัดออกมาใช้หมดเลยนะครับ อ่า Orbital Laser ครับผม โดยเจ้าตัว Orbital Laser นะครับ จะยิงเป้าหมายที่ใหญ่ก่อนนะครับผม แล้วก็ลดหลั่นลงมาครับ คือมันค่อนข้างจะอยู่ใน field ได้นานนะครับผม ก็เลยสามารถที่จะเอาไว้เคลียร์พวกศัตรูที่เป็นหน่วยย่อยๆ หรือหน่วยขนาดกลางได้แทบทั้งหมดนะครับผม อ่ะนิดๆหน่อยๆมันก็เอานะครับผม ขนาดอยู่บนเขานี่ยังยิง cross ข้ามมาได้เลยนะครับผม ต้องยอมรับเลยว่าแบบว่าไอ้ภูมิประเทศต่างๆในเกมนี้เขาทำมาดีมากนะครับ มันเป็น Open World แบบว่าเดินไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราหรือศัตรูอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะเจอแบบ Surprise Attack แบบไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นบ้าง ผมอยากจะบอกว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผมจำได้แม่นเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่มีภารกิจที่ต้องสู้กับหุ่นยนต์แบบ Defense เนี่ย ผมเนี่ยเล่นไม่ผ่านเลยนะ เพราะว่าต่อสู้กับไอ้พวกยานที่มัน drop ลงมาเนี่ยไม่ทัน และยิ่งแบบว่าเล่นแบบ Quick Play ด้วยแบบจะไปบอกให้เขาทำอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยบางทีเขาก็แบบไม่รู้ว่ากำแพงภาษาหรือว่าแบบกำแพงอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยจะนั่นกัน สุดท้ายก็แพ้เหมือนเดิม แล้วก็ออกไปกลางเกม แต่อันเนี้ยแทบจะเรียกได้ว่าสามัคคีมากเลย เหมือนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงถึงจะผ่านด่านนี้ไปได้ ทุกอย่างเนี่ยแทบเรียกได้ว่าเป๊ะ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 หมด
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
มาแล้วครับผม ตั๋วกลับบ้าน
Preparing for touchdown.
แบบสบายๆครับผม ดูไม่ตื่นเต้นทุกร้อนไร ถ้าชื่นชอบในผลงานนะครับผม ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Another victory for the right side of history.